ทางลุงสร้างเพิ่นก็เทสิได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเทไว้เติบเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วโดย
ทางบ่าวพามีกับพี่น้องเอ้ย ดีขึ้นแทบบ่อยากเชื่อพู้นแหละละตีเอ้ย
อืม
โดย เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จากว่าน้ำหนัก70กว่ากิโลตอนนี้อยู่ที่36กิโล
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเนาะโดย หลังจากฝนตกวานนี่พี่น้องเนาะเบิดมื้อเลย หากะฝนเช้าเนาะมื้อนี้ก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะตอนเช้าใครแต่บ่ได้ตกโดยตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงแล้วพี่น้อง9โมงครึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็แต่ว่ามื้อนี้คือเห็นแดดออกเลยโดย ตกเรียน3มื้อ4มื้อเรียนกันเลยเนาะหากะไคแหน่ ไปไสกะบ่ได้เลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนตอนเช้า ทางลุงสร้างเพิ่นมาเทข้างเฮือนเนาะเทกันเปื้อนนั่นแหละ โดยเพิ่นมาเฮ็ดได้แน่มื้อนี้เด้กำลังเห็นแดดเนาะนั่งอยู่ทางนอกพี่แหละ โดย ว่าวานนี่แบบไปทางใดก็ยากยากเนาะพี่น้องแบบเปื้อนแห้งอีหลี ไปไสมาไสก็บ่ได้เลยตอนเช้าเนาะ ใครแต่มื้อนี้แบบเห็นแดดแน่แล้วเนาะก็โล่งใจแน่แหละ <laughs> แบบ <coughs> พายุเนาะเพิ่นก็ว่าฮอดแบบมื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อใส่บาตรจักว่าสิตกอีกบ่จักเนาะตอนเช้าหั้นน่ะ มื้อนี้ก็เพิ่นสิห่อข้าวต้มอีหยังนี่แหละใส่บาตรวัดป่าวัดธาตุบ่เนาะใส่ทุกบ้านหั้นแหละ โดยเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดว่ามาเทก็ถ้าว่าฝนตกมันก็เทบ่ได้เนาะมันนานแห้ง มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด มาแต่เช้าเติบแล้วพี่น้องเพิ่นก็น้องลาติอาบน้ำอิหยังเลยก็มาเปิดคลิปเนาะ เพิ่น ผสมปูนอีหยังโดย เพราะว่ามันแดดแล้วมันก็สิแห้งไวอยู่เนาะ มันแบบแดดออกแน่แต่ก็มืดครึ้มอยู่เนาะ คือฝนสิตกมานี่แหละโอ้ น้องลาตีนั่งอยู่ทางนอกนี่แหละเนาะ รถเพิ่นมาจอดทางหน้าเฮือน มื้อนี้ฮะก็เห็นแดดออกมานั่งอยู่ทางพี่ ตะเวนสิออกทางนี้แล้วเนาะ ว่านนี้แนมบ่เห็นแดดเลยพี่น้องไปไสก็เปื้อนเบิดรถเนาะหนทางแบบบ่เป็นตาเอาเลยแถวนี้ก็เลยแบบ ไปไสก็บ่สะดวกสบายแน่เนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องยังบ่ทันได้ไปไสนะยังบ่ฮู้ว่าสิได้ไปไส โดย เดี๋ยวน้องลาตี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ลุงสร้างเพิ่นเทเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ มันก็ตรงกับไสคาแน่หั้นนะเลยบัดนี้ถ้าว่าฝนตกมันก็เฮ็ดเทบ่ได้เนาะมัน ฝนตกลงมาก็มันสิเป็นขุมหั้นนะเพิ่นก็เลยถ่าให้ฝนเซาตกจั่งมาเท ย้านปูนแข็งแน่เนาะปูนก็ซื้อมาแต่สุดก่อนพู้นแหละเหลือเฮ็ดห้องครัวแล้วก็เลยเอามาไว้ เททางข้างเฮือน ว่าซื้อก็แพงเนาะปูนก็เป๋าหนึ่ง70กว่าพันแหละพี่น้องก็เลยแบบเสียดายหั้นแหละ เอามาไว้เฮ็ดแถวเฮือนนี่แหละเนาะบล็อกก็ยัง พาทางยายเพิ่นเนาะมื้อนั้นก็ขนช่วยกันมาไว้ทางนี้แหละ ไว้ข้างเฮือนมันจังบ่เปื่อยแบบ ถ้าปะไว้ตากฝนมันสิแตกเนาะ มันสิแตกออกจากกันเพราะว่าเพิ่นเอาปูนเฮ็ดเด้ มันถึกน้ำบ่ได้ โดย เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าลุงเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะโดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมากะ ว้าว หากันแนมเห็นแดดพี่น้องเอ้ยแดดคักอยู่มื้อนี้ ว้าว แดดออกแล้วมื้อนี้ ท้องฟ้าก็แจ่มใสอยู่เนาะตอนแลงจังหวัดตกมาอีกบ่เนาะ โอ้หาก็เห็นตะเวน ว้าบ่เห็นแดดสามมื้อสี่มื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไคแน่ แบบไปไสก็สบายแล้วเนาะบัดนี้ ข้างนอกก็จนทางจนแจบเนาะดินทรายพี่น้องทางหนทางก็ แจบเบิดฝนตกเด้ฝนตกแล้วก็น้ำไหลลงมา มีแต่ดินทรายเนาะทางผมมันไหลมาแต่เทิงพู้นแหละเพราะว่าทางนี้มันสิค่อยลงมาลุ่มพี่เด้ แต่ว่ามันก็ไหลไปทางป่าผู้เบิดเนาะมันลุบทางมันมีน้องอีกอยู่นั่นก็ มาเบิ่งมาอึก่อนพี่น้องเป็นจังใดเด้อันนี้เนาะ เน่าเบิดแหละ ทางยายเพิ่นเอาแหล้วเนาะผมมีแต่หน่วยน้อยๆหั่นแหละอยู่ผู้ เพิ่นเอาไว้ใส่อันนั้น ทางแม่เฒ่าเพิ่นเอาไว้ใส่กอยหนึ่งกอย เพราะว่ามื้อนั้นกับป้าบนเพิ่นแบ่งให้เนาะกอยก็หลายปั่นเติบ พากันไปขุดอยู่ป่า เด้ มีแต่ดอกอันนี้เนาะเพิ่นเอิ้นดอกมัน สิเป็นดอกบ่หรือฟางนะเนาะ ดอกมะอึ มีหลายประมาณได้ประมาณหาหน่วยแหล้วเนาะแม่เฒ่าเพิ่นเอาไว้เลย อย่ามันเน่าปะไว้ก็ ทางหลุมก็มีบ่มีหน่วยนี่หน่วยใหญ่เนาะนี่ดิ พี่น้องบ่ อยู่ทางในเนาะเพิ่นปกไว้ <laughs> เอาอันนี้ปกไว้แล้วสิรอดหรือบ่หน่วยนี่ ยันอันนั้นเบิดแล้วเนาะ มีแนวกัดอีหยังหั้นนะผู้หน่วยน่ะก็มีเพิ่นคือสิยังบ่เห็นพี่น้องอยู่ทางในพู้ อ๋ออยู่ในเติบเนาะเด้ หน่วยเดียว เพิ่นบ่อยากเห็นดอกบ่เห็นหงแน่มีแต่เก็บเอาทางนอกเอาไปไว้ พอได้ใส่หนึ่งก้อยอีหยังกินนั่นแหละ ก้อยปลาบนเห็ดกะเอามาไว้แล้วก็ให้ปะให้มันเน่าเนาะ เอามาหนึ่งกินแซ่บว่ะ หลายปั้นเติบเพิ่นให้เนาะ เด้อ บรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้ท้องฟ้าพี่น้องว่านนี้แนมบ่เห็นหอดแดดจักดีเลย มื้อนี้ก็บดๆแดดๆอยู่ แบบ ตกทุกมื้อหลายก็คิดย้านพี่น้องก็คือข่าวน้ำท่วมอีหยังหั้นแหละเนาะทุกมื้อหลายก็บ่ดีคือการฝนก็ได้ โดนๆตกเทื่อหนึ่งยังพอว่าอยู่ ทางออกก็จะจุดเป็นหอมพี่น้องน้ำมันเสาะ น้ำไหลเนาะ มาทางนี้ป้าอันนี้ใบยะนางนี่หลายๆเกิดขึ้นในหัวเลยเนาะอันนี้ เป็นยะนางผุ่มยะนางเครือ ขึ้นในหัว มันขึ้นมาตามหัวเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นอันสายไฟเนาะแต่ว่าแคนอันโซลาร์เซลล์ใส่น้ำ พอได้หุงยามกลางคืนนะ เวลาฝนตกเลย ฝนตกอีหยังแล้วก็ยันไฟดับอีหยังก็หุงแล้วทางนอกเนาะ ใบยะนางพี่น้อง อ่อนๆเลย อ๋อเนาะ โอ้ ทางลุงสร้างเพิ่นก็เทสิได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเทไว้เติบเนาะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วบ่ เทแต่เช้าเติบแล้วเนาะ เอาปูนมาใส่นี่เลย แต่ผสมอยู่ในเลยเนาะ
บ่สมอยู่นอก
เออคิดว่านั่นอันนั้นเอาไปห้องเฉยๆบ่ซะ ทรายนะ
เออห้องกันเปื้อน
เออ ห้องไว้ มันกำลังอันนั้นเนาะกำลังสิแห้งพี่น้องไอ้ทางนี้กะ แต่ว่าถ้าฝนตกมานี่ก็เป็นขุมแล้วมันตรงกับไซคาบ่ตัวนี้ กายไซคาอยู่ รูปเนาะดินทางนี้แห้งรูปซ้ำเด้มันสิไหลลงมาลุ่มพี่ รูปแห้ง ดินทางนี้หามันอยากอันบ่สูงพี่น้องเนาะ เราต้องแบบเทสูงๆขึ้น เพิ่นหากะเทได้อันบ่ฮอดครึ่งซ้ำ อ้ายภามีพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยสบายดี
สบายดีเด้อ สุขสุคนเฮ็ดแจ้งอยู่
สิไปไสนี่ <laughs> คือแต่งตัวงามเลย
ความสิไปตลาดพี่น้องเอ้ย
สิไปซื้อหยังเกาะ
มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเนาะ เดือน10พี่น้องสิไปซื้อเครื่องห่อข้าวให้แม่เฒ่าก่อน
ซื้อตลาดเนาะ
แม่น
มื้ออื่นใส่บาตรได้มื้ออื่นเนาะ
แม่นใส่บาตรทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่ก็เลยให้สร้างเพิ่นมาเทอันนี้ให้
เทกันเปื้อนข้างเฮือน
แม่น
เพิ่นเอาทรายมาคนใส่ก่อนเนาะ ห้องทางลุ่ม สิแล้วอยู่บ่เนาะฝนตกห้ามก่อนบ่จ๊ะ
ระวังแต่ห้อย <laughs> โดย พี่น้องเอ้ยเนาะมา เกือบเดือนกว่าเนาะบ่ได้เข้าคลิปราตรีพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดเนาะประมาณ
บ่ฮ้อนตอนนั้น
10กว่ามื้อเนาะ
10กว่ามื้อ
ที่ลงไปรอบสองพี่น้องเอ้ย มาเรียบร้อยมาเฮือนมาซาน
มาฮอดแล้ว
มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะ
โดย
อยู่กับน้องราตรีอยู่กับแม่เฒ่าบ้านนี้ ໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນມາເທ ຊື້ດົນແລ້ວປູນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ.
<laughs> ເຫຼືອເຮັดอันนั้นเด้เนาะห้องครัวก็เลยเพิ่นให้เพิ่นมาเทอันนี้ให้
ແມ່ນ.
ปะไว้มันก็แข็งพี่น้องเอ้ย เทมาฮอดนี้แล้วเนาะ.
ນ້ຳມັນພຸ່ງໃສ່ເດ້.
แม่น น้ำพุ่งใส่เฮือน.
ແມ່ນ.
เวลาฝนตกเนาะ อีหยังอันนี้ <laughs>
ເອົາອອກແດ່. ເຮືອນໃກ້ປ່າແລ້ວນີ້ ມີຄົບເບິດເລີຍ.
เพิ่นเอาอันนี้มากันเปื้อนทางลุ่มจั่งเทเนาะ เพราะว่ามันลุบๆแน่
ແມ່ນ.
ต้องได้ฮองขึ้น.
บางทียังบ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย.
เด้
ບໍ່ມີບ່ອນປູກ ອັນນີ້ກໍເລີຍຂໍປູກດິນເພິ່ນ.
ปลูกไว้กิน เพิ่นว่าปลูกได้ <laughs> ลุงช่างเพิ่นนุ่งเสื้อมาแล้วก็แก้ไว้
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ปลูกนั่นแหละ ไว้กิน บ่เป็นหยัง
ເອົາໄວ້ກິນໝາກເຜັດນີ້ ປູກດິນເພິ່ນ. ອັນນີ້ຫ້ອງຄົວແລ້ວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ห้องครัว แต่ว่าสิกลายเป็นหม่องไว้ถ้วยไว้หยัง
ກາຍເປັນບ່ອນໄວ້ຖ້ວຍ.
<laughs> ไว้ถ้วยไว้เครื่องใช้อีหยังหั้นแหละทางนี้กะ.
ຫາເງິນໄດ້ກ່ອນ ເອົາແກັສເນາະ ພໍໄດ້ດັງ.
แม่น ซื้อเตาแก๊สอีหยังมาไว้
ອັນນີ້ກໍຫາກະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວດົນເຕີບແລ້ວເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນເທຂ້າງເຮືອນນີ້ອີກ ເທໄປທີລະໜ້ອຍ <laughs> ດຽວກໍແລ້ວເອງເນາະລາຕີເນາະ.
ໂດຍ.
ລະວັງໄປຫ້ອຍນ້ຳ ຢຽບ.
ເອົານ້ຳລົງບາດດຽວເລີຍ.
ລົງໄປນີ້.
ເອີ.
ໃຫ້ນ້ຳໄຫຼລົງເນາະ.
ເຂົາມັນຊິລົງຫວາ.
ເພິ່ນໃສ່ອັນນີ້ຫຼາຍเนาะ ทรายนี่ สี่ล้อ.
ແລ້ວເພິ່ນຮອງລຸ່ມເດ້.
ຮອງກ່ອນຈັ່ງອັນນັ້ນ ມັนຈັ່งສູงขึ้น. ເປັນຈັ່งใดอาการเอื้อยพิมพ์เพิ่นตอนนี้ มาฮอดบ้าน
ອາການສາວພິມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂອ້ ກະດີຂຶ້ນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີໃຈແຮງທາງບ່າວພາມີກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີຂຶ້ນແທບບໍ່ຢາກເຊື່ອພຸ້ນແຫຼະລາຕີເອີຍ. ໂດຍ ປ່ຽນໄປເປັນຄົນລະຄົນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈາກວ່ານ້ຳໜັກ 70 ກວ່າກິໂລ ຕອນນີ້ຢູ່ທີ່ 36 ກິໂລ ສ່ຳສາວພິມສອງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຮ່າງກາຍໃໝ່ ແລ້ວກະຈັ່ງໃດ ໄດ້ມີຊີວິດໃໝ່ອີກຄັ້ງເນາະ ຈາກທີ່ວ່າບໍ່ມີການລໍຄອຍທີ່ຈະກັບມາດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກະດີແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄປສົ່ງຮອດບ້ານຮອດເຮືອນເພິ່ນ ກໍຖືວ່າສຳເລັດໄປອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບການຊ່ວຍເຫຼືອສາວພິມເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍເພິ່ນກໍແຊັດມາຢູ່ວ່າ ກິນເຂົ້າຫຼາຍໆວ່າລາຕີເອີຍ.
กินข้าวอิหยังได้แล้ว
ກິນເຂົ້າແຊບ ກິນເຂົ້າຫຼາຍວ່າ ຂ້ອຍກໍເລີຍວ່າ ເອີ ກໍດີແລ້ວ ກິນເຂົ້າໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຕອນຢູ່ໂຮງພະຍາບານແບບເພິ່ນໃສ່ຢາໃຫ້ຫຼາຍເນາະ ບຳລຸງ ໃສ່ຢາໃສ່ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ແລ້ວກະບັດນີ້ລິດຢາອາດຈະອັນອອກຫັ້ນນະລາຕີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະມັນກໍເຮັດໃຫ້ກິນເຂົ້າແຊບ.
ແມ່ນ.
ກິນເຂົ້າແຊບນອນຫຼັບ ແຕ່ກະ เพราะว่าก็แนะนำเพิ่นหลายอย่างอยู่ว่าให้คลำแนวกิน
อืมเพิ่นให้คารำอยู่บ่
โดย คลำหลายแนวเป็นของมักดองพี่น้องเอ้ย
อืม
รสจัดแบบปลาแดกอิหยังต่างๆอะนะเฮาก็อ่านคอมเมนต์เลยก็
โดย
บอกเพิ่น
ยังคารำอยู่เนาะ
ก็คือสิอันนั้นอยู่ดอกเพราะว่าแม่เพิ่นก็ แม่เป็นคนเฮ็ดกินให้อะนะก็คือสิ
โดย
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็รอเบิ่งว่าฝนเซาเนาะเฮาก็จังสิ
แม่น
พาพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตเบิ่งอาการเพิ่นหั้นนะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
โดย
จากบ้านเฮาไปหาบ้านเพิ่นประมาณ100กิโล100ลักพี่น้องเอ้ยแต่ก็เพิ่นอยู่ที่ใกล้ๆแถวเมืองสองคอนแต่ว่าเข้าไปอันทางก็ไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ๋อโดย แม่นแล้วซะเพิ่นถามอยู่ว่าอยู่บ้านใดก็ย้านเว้าบ่ถูก
บ้านน้องเม็ก เมืองสองคอนแขวงสะหวันพี่น้องอยู่ปากซองเนาะปากซองแขวงสะหวันนั่นแหละ
อืม โดย ไกลเติบ
ไกลเติบถ้าไปเยี่ยมเพิ่นก็ถามว่าคนท้องใหญ่หั้นนะเขาฮู้เบิดเมืองปากซองค่ะ
เพื่อสิฮอด อืมรู้เบิดบ้านเลย
แม่นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นผ่าตัดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้หุ่นนี่งาม
อืม
งามสุบกู
<laughs> โดยงามหลายพี่น้องเอ้ยหุ่นลาวเนาะ
<laughs> อืมตอนนี้น้ำหนักเพิ่นเท่าใดก่อนตอนนี้
36โลเจ้าได้จักโล
40ปลาย49
ลาตีว่าจ่อยแล้วยังบ่ซ้ำสาวพิมพ์พี่น้องแต่อีกบ่โดนเราก็สิ
อืม
อ้วนขึ้นเนาะ
โดย
ตอนนี้ฮะนุ่งเสื้อน้อยสุดเลยตอนนี้ฮะ
อืม
เราสินุ่งกระโปรงได้
โดย
เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องที่ว่ากลับมา
แบบ ฮอดบ้านอย่างปลอดภัยเลยเนาะอืมโดยดีใจ
เออแม่น9ปี 10ปีบ่เคยนุ่งเครื่องงามนำหมู่หั้นนะ
มีแต่ใส่เสื้อใหญ่ตัวใหญ่แล้วเนาะ
เออแม่น
นี่ใส่เส้นพืชเนาะ
ใส่บ่ได้
<laughs> มีแต่ว่าอัน คือแบบอิหยัง ที่ว่าจังไดก็บ่เคยนุ่งเครื่องงามนำหมู่นะเครื่องอันเก่าก็คือใส่บ่ได้แหละพี่น้องเพราะว่ามันยืดเนาะ
<laughs> อืม เพราะว่า มันนุ่งบ่ได้แล้วเนาะ
เออมันยาน
ใส่เสื้อคลุมเสื้อหยัง
แม่น ดีใจว่ากลับ
อืม
มามีชีวิตใหม่อีกครั้งปะเข้าไปในพู้นแดด
มันสร้างเพิ่นเทก่อนเนาะ
อืม
ตอนสวยๆมันก็ถ้าแห้งก็ ถ้าฝนบ่ตกห้ามก่อน <laughs> เพิ่นเทอันนี้จนมาฮอดสุดนี่แหละเนาะถ้าบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นพู้นแหละ
บรรยากาศพี่น้องเลยเนาะ
มื้อนี้บรรยากาศดีมื้อนี้
บรรยากาศดีดี
ฝนบ่ได้ตกตก3-4มื้อเรียนเลย
แม่น หน่อไม้ก็เริ่มห่วยไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ
แม่น ทางนี้ก็มีอยู่แต่มันยาวบ่แล้วผู้ขึ้น
มันแก่ไปเลย
เป็นไม้เบิดละ
แม่น
ปล่อยไว้ให้มันเป็นไม้
จังนาทีเลย
อืม
ได้พี่น้องเอ้ยจังว่าเนาะไปกะ สู่มาตลอดเนาะคิดฮอดบ้านคิดฮอดเทือนเฮาแน่กะอดพี่น้องเอ้ยเพื่อจะให้เพิ่นดีเนาะเพิ่นดีเพิ่นเศร้าอะไรพี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่น
กะบุญลาวเนาะสาวพิมพ์ก็ได้
แม่นบุญเราหลายแหละที่ว่ารอดมาได้เนาะ
แม่น แม่นหลายหม่องหลายบอนซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ที่อัน จังใดขอบคุณคุณหมอเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณคุณหมอหลายๆเด้อเนาะแล้วก็พยาบาลพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ชาวไทยทุกท่านเนาะพ่อแม่แม่ FC ที่ว่าให้กำลังแรงใจมาโดยตลอด ที่บ่ปะบ่ถิ่มทั้งบ่าวพามีแล้วก็ สาว พิมพ์เนาะพี่น้องเนาะสาวอนันดาเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
โดย
ที่ว่าฮักแพงมาตลอดเนาะแล้วก็ คอยอัน ส่งกำลังแรงใจเนาะอย่างเช่นก็คือพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่แคลิฟอร์เนียเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นคนสวรรค์เพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีความเมตตาสงสารแล้วก็ หลายหม่องหลายบ่อนเนาะก็ขอให้ท่าน
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคนนั่นแหละถือว่าก็ สำเร็จไปอีก ถือว่าเฮาก็ บ่จังได เป็นช่องน้อยๆเนาะที่ว่า
<laughs> โดย
เฮากำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็
แม่นแม่น
เฮ็ดดีแล้วเนาะล่ะติเนาะเฮ็ดดีที่สุดแหละพี่น้องเอ้ยที่ช่วยเหลือเพิ่น
โดย
ก็ยังค้างโรงพยาบาลอยู่300,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้
อืมโดย
300,000ก็มีกรณีที่ว่าผ่อนจ่าย
แบบเพิ่นให้ผ่อนจ่าย
แม่นทางคุณหมอเพิ่นก็สงสารแล้วก็มีนโยบายผ่อนจ่าย
อืม โดย
ขอผ่อน
อืม
เดือนหนึ่ง2,000
เดือนหนึ่ง2,000 บาท
แม่น
อืม
ปกติก็เดือนหนึ่ง2,000แต่ก็บ่ให้ หลุดกว่า2,000นั่นนะ
โดยแบบเพิ่นก็ให้อันผ่อนจ่ายเอาเราบ่มีเนาะ
แม่นผ่อนจ่าย
เพื่อสิหาได้
ถ้าเรามีหลายก็คือจ่ายหลายก็เบิดไว
อืม
ก็คือมีแบบผู้ใหญ่ใจดีใจบุญผ่านทางช่อง YouTube ต่างๆซอยสะพิมพ์เนาะก็
โดย
เข้าไปมอบให้เพิ่นก็ค่าใช้จ่ายก็คือสิเบิดไวแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยแต่ก็ก่อนเฮาสิผ่อนจ่ายเพิ่นก็เฮ็ดอีหยังต่างๆเอกสารนั่นนะ
อืม
แม่นพี่น้องเพราะว่า ก็300,000เนาะตอนนี้ก็ยังค้างอยู่โรงพยาบาล สไลด์เพิ่นก็หาผ่อนหั้นนะ
โดยแม่น
แต่ก็ถามว่าอันนั้นบอกมันก็ ชีวิตคนเนาะพี่น้องเนาะคนทั้งคนกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งสาวพิมพ์ฮะก็อายุ31ปี
โดย อายุเพิ่นหาก็ 31
เราก็ยังบ่ได้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าเราดีเราเศร้าก็ยังสามารถได้อีกนานเนาะ เฮาก็ซอย ชีวิตคนคนหนึ่งไว้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
แม่น
เพิ่นใกล้สิ มีแต่รอวันหั้นนะพี่น้องรอวันเนาะเพราะว่าอันเบิดการรักษาแล้ว
โดย
เบิดทางสิไปรักษาแล้วก็คือมีแต่รอวันอยู่บ้าน
อืม
แต่เพราะว่าบ่มีเงินหั้นนะ
แม่น
9 ปี 10 ปีเนาะเราทรมานมา พอแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิ สู้มาฮอดมื้อนี้
โดย
ถ้าว่าบ่บุญอีหลีแล้วก็บ่มีผู้ใหญ่ซอยก็คือสิบ่ได้ผ่าดอกว่าพะมีว่า
อืม
นั่นแหละเนาะก็ดีใจนำลาวยังว่าสำละครเนาะ
โดย
สำละครหนังยังว่า
<laughs>
แม่น ไปพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เปิดลาตีเปิดภาพมาก็อยู่เฮือนเด้
โดย
อเนาะ สิไปตลาดก่อนเด้อลาตีเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น ไปตลาดเนาะอ้ายภามีเพิ่นก็โดยสบายด
โดย สบายดีพี่น้อีงเด้
สบายดี
อเนาะ
<laughs> โดย มาทางนี้กันเนาะทางลุงเพิ่นเทกันเปื้อนอยู่เนาะเพิ่นใส่อันนั้นทางลุ่มก่อนใส่ทรายเนาะ ห้องทรายทางลุ่มจั่งเทปูนใส่เพราะว่ามันลุบ เพิ่นเฮ็ดให้เจ็บๆเลยพี่น้องทางนี้ก็ ใส่หลายหลอดเติบเนาะ อันนี้ก็เพิ่นเทแล้วแล้วเนาะ เทไล่ขึ้นมาฮอดพี่แหละ ฝนตกเรียนเลย เพิ่นก็มาบ่เฮ็ดบ่ได้ ตกทุกมื้อ หากะไคแหน่มื้อนี้แหละ หากะเซามื้อนี้ ตกตลอดเวลาฝนกะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย บรรยากาศมื้อนี้หากะเห็นแดดหน่อยหนึ่ง หากะแนมเห็นแดด เพิ่นเทมาแต่พี้เนาะ เทแต่ลุ่มนี่ไหลขึ้นเทิงพู้นแหละ โอ้ ดินมันอยากลุบพี่น้องเนาะ ลุบๆ หน่อยหนึ่ง ทางพี้กะ เททางข้างเฮือนพอบ่เปื้อนเนาะ เวลาฝนตกอีหยังกะน้ำมันแบบพุ่งขึ้นเทิงหั้นนะ เปื้อนเบิดเนาะ เพราะว่าดินมันเฮามันลุบเด้ น้ำมันไหลมา เวลาฝนตกกะน้ำมันสิไหลมาทางนี้แหละ บัดนี้กะ ตกกะตกได้ตกดี ฝนกะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้อง เปิดภาพมากันเนาะ โดย เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ กะอ้ายภามีเพิ่นก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไปส่งเอื้อยพิมพ์เพิ่นแหละ แต่มื้อนั้นพู้นแหละ โดย เอาพี่น้อง คลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะ จากคลิปนี้น้องราตรีขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณา โดย จากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี